สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย LAB 13ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูกล้วยอีกแล้วนะครับสำหรับคนชอบปลูกกล้วยอย่างผมนะครับก็จะมาแนะนำมารีวิวเกี่ยวกับสายพันธุ์กล้วยต่างๆให้กับเพื่อนๆดูนะครับ สำหรับกล้วยพันธุ์นี้นะครับก็เคยออกไปแล้วนะครับ เป็นกล้วย สาวกระทืบหอนะครับสำหรับกล้วยสาวกระทืบหอนี่นะครับ เป็นกล้วยที่มีลักษณะที่ หอมหวานแล้วก็รสชาติเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นกล้วยที่หายากสายพันธุ์หนึ่งแล้วก็มีลักษณะที่กินอร่อยแต่ลักษณะลูกจะไม่ใหญ่นะครับลักษณะ รสชาติของเขาจะออกไปทางเหมือนกล้วยหอมทองนะครับแต่ก็ เป็นลักษณะเด่นของเขานะครับแต่ก็ถือว่าเป็นกล้วยที่อร่อยอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เพื่อนๆสามารถหาซื้อปลูกได้นะครับในสายพันธุ์นี้ก็ไม่ต้องมาซื้อกับผมนะครับ เพราะว่าหน่ออะไรต่างๆก็ไม่ได้เยอะนะครับ เป็นแค่คนชอบปลูกแล้วก็รีวิวลงนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการค้าขายอะไรโดยตรงนะครับเท่าที่เห็นนะครับหน่อก็ไม่ได้เยอะ สามารถซื้อจากที่อื่นหรือคนที่มีทางอื่นได้นะครับลองดูที่ต่างๆแต่ผมจะบอกลักษณะว่า สายพันธุ์ของเขาคือข้อดีข้อเสียคือเป็นยังไงแล้วก็บอกลักษณะที่เป็นกล้วยที่ไม่กลายพันธุ์และที่ควรปลูกดีกว่านะครับไม่ต้องมาซื้อกับผมก็ได้นะครับหน่อก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็มีหลายๆเพื่อนหลายๆท่านที่มาถามซื้อสายพันธุ์จากผมนะครับก็บางครั้งก็หน่อเล็กมั่งอะไรมั่งก็หลายๆอย่างไปนะครับก็ผมขอเป็นช่องหนึ่งที่นำเสนอเกี่ยวกับสายพันธุ์ไม้สายพันธุ์กล้วยที่กินดีกินอร่อย แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับลักษณะของเขานะครับถ้าเกิดว่าเขาส่งมานะครับเป็นหน่อเล็กๆอย่างนี้นะครับ เป็นหน่อเล็กๆอย่างนี้ปลูกได้นะครับแต่ หน่อของเขาลักษณะเด่นเขาก็คือจะไม่ออกใบเหมือนกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้าจะเป็นใบตกลงอย่างนี้ แต่ตัวนี้ลักษณะของเขาจะเป็นหน่อตั้งๆเป็น ใบตั้งๆขึ้นนะครับจะเหมือนตระกูลพวกกล้วยป่าหรือกล้วยหอมทองนะครับลักษณะนี้ แล้วก็ ลักษณะทรงต้นของเขานะครับสูง2 เมตรครึ่งถึง3 เมตรนะครับ ขนาดลำต้นไม่ใหญ่มากนะครับเหมือนกับกล้วยหอมทองนะครับ ลองดูได้นะครับ แล้วก็จุดเด่นในหลายๆจุดนะครับก็มีให้ความอร่อยแล้วก็เป็นกล้วยที่ กอไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับสามารถทำเป็นกล้วยประดับได้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเขาแตกออกเยอะมากนะครับ ลูกจะเป็นลูกออกแตกออกเยอะมากถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขายสายพันธุ์ได้ก็ ขุดออกแล้วก็ เอานำไปแยกใส่ถุงนะครับแต่ว่าอย่าขุดในเวลาที่เขาเกิด ปีแล้วนะครับเริ่มเกิดปีเกิดลูกแล้วห้ามขุดจะทำให้กล้วยชะงักนะครับ การดูแลรักษาก็ อยู่ที่ประมาณกว่าจะตกเครือก็อยู่ประมาณ9 เดือนแล้วก็กว่าจะสุกก็อีก3 เดือนนะครับ ก็ระยะเวลาก็เกือบ1 ปีถึง1 ปีนะครับ ก็รอบๆนี้ครับผมก็ลงกล้วย ไปเยอะเลยนะครับกล้วยปลูกสายพันธุ์ไม้ หลายๆอย่างนะครับ เริ่มลง แต่ว่าข้อเด่นของเขานะครับ ข้อเด่นของเขาก็คือ ตัวนี้มีความอร่อยนะครับ มีความหอมเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็สีสันนะครับ สีสันของเขาก็จะออกไปทางนี้นะครับ ก็จะเป็นความฉ่ำนะครับ ออกไปทางสีส้มๆนะครับ แต่มีความหอมแล้วก็กินดีนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ เป็นกล้วยที่ต้นหักนะครับ ความสมบูรณ์จึงไม่เยอะนะครับ ที่จริงกล้วยสายพันธุ์นี้ถ้าดูแลรักษาดีนะครับ แต่ผมถือว่าดูแลรักษาไม่ดีครับสำหรับคนที่ดูแลรักษาดีก็คือจะดกยาวมากเลยครับ ลักษณะลูกนะครับหนึ่งหวีนะครับ ตกอยู่ประมาณ20ถึง25ลูกเลยนะครับ1หวีนะครับ1เครือ เครือหนึ่งนี่มีประมาณสักประมาณเกือบ20หวีเลยนะครับสำหรับคนที่ดูแลรักษาดีๆ เคยเปิดดูในเน็ตของหลายๆพี่ท่านพวกพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ลองดูก็เป็นกล้วยที่สมบูรณ์แล้วก็น่าปลูกนะครับ ลักษณะกินก็ผมว่าก็พอดีนะครับ คนกินจุๆก็อยู่ที่ประมาณ2ลูกนะครับ 2-3 ลูกก็อิ่มนะครับ แช่ตู้เย็นแล้วเอามากินก็อร่อยนะครับ แต่จะให้อร่อยอย่าลืมนะครับ ก็คือผลไม้เกือบทุกชนิดเลยนะครับ คือปล่อยไว้ให้เขาลืมต้น หรืออายุเวลาอยู่ประมาณ สักประมาณ1วัน 24 ชั่วโมง จะทำให้แป้งตัวนี้นะครับ แป้งที่อยู่ในผลไม้นะครับ จะเปลี่ยนมาในรูปของพวกน้ำตาลนะครับ จึงจะทำให้เขาหวานแล้วก็หอมนะครับ เกิดความหวานความหอมที่มากกว่าตัดออกมาแล้วกินเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือเป็น1หวีนะครับ1หวี อยู่ประมาณ เดี๋ยวจะนับให้ดูนะครับ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24อยู่ประมาณ24ลูกนะครับสำหรับของผมนะครับ ในสายพันธุ์ที่ต้นไม่ใหญ่แล้วก็หลายๆอย่างที่ไม่ได้ดูแลรักษานะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ1หวี24ลูกนะครับ ก็อยู่ที่แล้วก็เครือนึงมีประมาณกี่หวีก็มีตัดออกไปแล้วบ้างนะครับ บางส่วน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อยู่ประมาณ10 11นะครับ อยู่ประมาณที่11หวีนะครับ11หวีหวีหนึ่งก็ประมาณ23 24ลูกนะครับ โดยประมาณนะครับ เป็นกล้วยที่ดกอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็ประมาณสัก20ได้มั้งครับ อยู่ประมาณนี้ก็จะเป็นกล้วยที่เอาออกมาเป็นที่ออกมาครั้งแรกนะครับ อยู่ต้นๆนะครับ เป็นกล้วยที่น่านำมาปลูกอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวก็จะรีวิวลงนะครับ ก็มีกล้วยหลายๆสายพันธุ์ที่เริ่มสุกแล้วนะครับ ก็มีอีกเยอะ แล้วก็ที่ตกเครือที่อะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็อันนี้ก็ ผมก็ลองไว้ดูนะครับเห็นเขาบอกว่า เวลากล้วยออกจะต้องตัดปีกล้วยออกไม่งั้นจะทำให้กล้วยไม่สมบูรณ์ผมก็เลยลองไว้ดูหลายๆต้นดูนะครับก็ยังมีความสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็แต่ถ้าตัดดีไหมผมว่าดีนะครับสามารถไปรับประทานได้แต่อันนี้ก็คือลองไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันไม่เสียหายอะไรมากมายแล้วก็ลองเล่นลองทำดูไปเรื่อยๆนะครับว่าสูตรที่แท้จริงมันเป็นยังไงอย่างเช่นการตัดใบกล้วยตัน ที่เราตัดใบกล้วยออกเวลากล้วยออกลูกให้เหลือไม่เกินประมาณสัก10ใบจะทำให้กล้วยใหญ่ เท่าที่ลองมาก็ สำหรับผมนะครับการรดน้ำใส่ปุ๋ยสำคัญที่สุดนะครับไม่ต้องตัดใบตัดอะไรออกเลยนะครับ ปีเปอร์ถ้าไม่กินก็ลืมไว้ก็ไม่ได้มีผลกระทบนะครับสำหรับตัวผมที่ผมลองทำดูนะครับ สำหรับท่านเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เคยทำแล้วก็ มีแนวคิดดีๆมีเทคนิคดีๆก็นำมาแชร์มาแนะนำผมนะครับสำหรับเกษตรมือใหม่ ที่หัดทำการเกษตรเหมือนกันนะครับ ก็มาแนะนำกันได้นะครับคล้ายๆว่าแบ่งปันความรู้แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับผมไหว13นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอดีๆกับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ทำการเกษตรแล้วก็เป็นคนที่ ชอบปลูกต้นไม้เหมือนกันนะครับสำหรับผมไหวLAB 13นะครับขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ